ตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับโชว์รูมบ้านตัวอย่าง
บ้านราคาหลังหนึ่งเป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ลูกค้ามาขอดูบ้านตัวอย่าง
อา
ไม่มี ร้านอาหาร โฮสเทล co-working space เพื่อไปดูสถานที่จริงก่อน ก็ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ต้องไปแล้วเสียเวลา
ดูออนไลน์ได้เลย
เออ ตอนเนี้ยคุณจอยทำอยู่ตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมาสนับสนุนในเรื่องของการตลาดในเมืองไทยได้เป็นอย่างดี เออ
Walk through สามารถเข้าไปเดินในสถานที่อาคารตึกจริงได้หมดเลย แล้วหมุนมองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
ผมก็เคยนะ มันจำเป็นจะต้องดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไม่ต้องไปเลย
อืม
แล้วผมก็เข้าเว็บไซต์ แล้วผมก็ทัวร์อยู่ในนั้น จบ วันนั้นไม่เสียเว่ลา
ใช
มีตัวอย่างโชว์ไหม
ห้อง ห้องพักนะคะ แล้วก็ห้อง facility อื่นๆ เนี่ยค่ะ เราจะสามารถเห็นภาพโดยรวมเป็นแบบนี้
อืม อือฮึ อืม
เดินเข้าไปได้ค่ะ ทัวร์ทั่วสถานที่ อันนี้
ใส่รายละเอียดในนั้นได้ด้วย
ใช่เราสามารถลิงก์ออกไปหน้าเว็บไซต์ธรรมดาได้ด้วย
อ๋อ
อย่างนี้เนาะ สมมุติถ้า ถ้าเกิดเราอยากจะขายของ in case เนาะ เราอยากจะขายของ
อา ๆๆ
สมมุติว่าขายอันนี้
เออ
พอเราคลิกเนี่ย สามารถ add เข้าไป basket แล้วก็ทำการซื้อของได้เลย
เป็นร้านค้าก็สามารถทำโชว์รูมออนไลน์ได้
ใช่ใช่ค่ะ ก็อยากจะมีโชว์รูม เราก็กำลัง
อา
plan กันอยู่ว่าเอาตุ๊กตาพวกเนี้ยมาจัดอยู่ในโชว์รูม
เป็นโชว์รูมในออนไลน์แทน
ใช่ บ้านตัวอย่างเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ที่ว่าบ้านราคาหลังหนึ่งเป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ลูกค้ามาขอดูบ้านตัวอย่าง
อา
ไม่มี เพราะว่าขายไปแล้วทำไงดีคะเพราะว่าคุณต้นเดินกำเงินมา
เพราะขายไปแล้ว <chuckles> ขายบ้านตัวอย่างได้ เออ
สิบ ล้าน แล้วบอกอยากได้บ้านหลังนี้
เออ
คุณจะขายหรือคุณจะเก็บเอาไว้ดูเป็นบ้านตัวอย่างคะ
เป็นผมผมก็ขายอะผมก็ ขายก่อนเลยเดี๋ยวผม บิลด์ บ้านตัวอย่างมาใหม่
แต่คนใหม่ค่ะคุณเอเดินเข้ามาค่ะ
เออ เออ
อ้าว ไม่มีบ้านตัวอย่างเป็นแบบนี้ เราสามารถดูเป็นแบบนี้
เออ
ดู floor plan ได้ด้วยสำหรับถ้าเป็นบ้านตัวอย่างเนาะ ดูชั้นหนึ่งชั้นสองได้ด้วยนะ
อา ชั้น หนึ่ง อาไป
อ่านี่ชั้นสอง
แต่งยังไง
หมุนดูได้
อุปกรณ์เป็นยังไง โต๊ะตู้เตียงโซฟาโอ้โฮ
ใช่สามร้อยหกสิบองศา ค่ะเดินออกประตู
ไม่ต้องไปของจริงเลยอย่างงี้
ใช่ จิ้มดูได้ด้วยว่าห้องเนี้ยกว้างขนาดเท่าไหร่ นอกจากดูในบ้านยังสามารถเดินออกไปนอกบ้านได้ด้วย
ในโลกปัจจุบันนี้เรื่องเวลาเป็นสิ่งสำคัญ การที่จะเดินทางไปตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสียเวลา
ใช่
เทคโนโลยีตรงนี้ก็เข้ามาตอบโจทย์ได้
โรงแรมยังไม่มีเซลล์คิดเจ๋งๆ ไปให้ลูกค้าดูเรียกลูกค้าเลย
เออ
สั่งได้ ทำเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์
สัปดาห์เดียว
จริงๆเริ่มต้นที่
เออ
สี่หมื่น
แต่เดี๋ยวก่อนจอร์จถ้าคุณติดต่อมาภายในตอนนี้
ใน
คุณจะได้รับสิทธิพิเศษจาก สี่หมื่น เหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ร้อยเดียว
เอาจริงๆไหม เอาจริงๆไหม
เอาจริงดิไม่เอาเล่น
ตอนนี้เนี่ยเราหา co-working space เพื่อจะมาถ่ายเป็นที่แรกจากราคา สี่หมื่น ที่เราเซตเอาไว้จากขนาดเท่าไหนก็ได้ เราจะลดให้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน
อุ้ยตายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวพี่ติดต่อเพื่อนพี่เลยได้ไหม
กี่ห้องก็ได้ เอา โฮสเทล แล้วก็ co-working space
<laughs> แล้วเจอกันคราวหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ